โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ เป็น ที่พักของคนไข้นะครับพอดีจะพาคนไข้มา ทำแผลนะครับ ก็เห็นเคสเนี่ยพี่เขาบอกว่าเขามาจากประเทศ Canada นะครับ แล้วก็ แบบว่า มาทำหลายอย่างมาก อันนี้ผมแบบว่าตกใจมาก พอดีผมหยุดงานไปหลายวันวันนี้ได้มาเจอพี่เขาพี่ก็บอกว่า ทำตาด้วย ดึงหน้าด้วย แล้วก็
จมูก
จมูกด้วย
อืม
นะ อันนี้คือผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขาอยู่ห้องไหน แต่เขาบอกว่าอยู่ห้อง
01
5101แล้วเราจะมาไปเยี่ยมพี่เขากันนะครับ
อ๋ออันนี้คือแบบ มา
มาไกลมาก พี่เขาเนี่ยอายุ55ปีแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ย ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเขา
อืม
แต่ว่ามี
ไม่รู้ย้อนไปกี่ปีไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
รอดูไปพร้อมกัน
ใช่ครับ
คือเขาบีบมาให้ผมมาถ่าย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ตรงนี้ต้องบอกทุกคนจริงๆนะครับ
อ่ะ
ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ให้ดูหน้าคุณพี่เขาเป็นภาพจำตรงนี้ไปก่อน
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมอยู่หน้าห้องครับเดี๋ยวทีมงานไปหาพี่เขาหน่อย นะครับ อันนี้คือโรงแรมข้างข้างคลินิกนะครับให้ดูบรรยากาศก่อนบรรยากาศ
อันนี้คือ โรงแรมที่คิดข้างๆคลินิกนะครับ
ข้างๆคลินิกเลย บรรยากาศดีมากเลย
คน ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือคนที่อยู่ต่างประเทศก็มาพักที่นี่กันนะครับ
เดินมาได้เลย
อ่า
ไม่ต้องเสียค่ารถ
ครับ
เดี๋ยวเราไปหาพี่เขากัน ห้องนี้เนาะ
เพราะ เพราะผมพวกผมก็จะตามพี่ไป
ไหนขอดูรูปอีกทีนึง
พวกผมจะตามคุณพี่ไปทำแผลนะครับ
ถูกห้องชัวร์นะ
ถูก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 แหละ
พี่จิมครับ
หาใครคะ
มาหาพี่จิ๋มอ้าวผิดห้องผมใช่ปะ
ไม่ค่ะพี่ค่ะพี่จิ๋มค่ะ
พี่จิ๋มเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย <laughs> เปลี่ยนไปขนาดเนี้ย เฮ้ยถามทีมงานนี่ชื่อพี่จิ๋มเหรอใช่ปะ
ใช่ใช่แหละ
ใช่ค่ะพี่จิ๋ม
ใช่เหรอ
เอ้ยนี่ใช่ลูกพี่ใช่ไหม
ค่ะ อ๋ออันนั้นอดีตค่ะ
อดีตอดีต
เอาเหรอนี่อดีตเหรอ
ค่ะ
สรุปคือพี่จิ๋มนะ
ใช่ค่ะ
ที่มาจาก Canada
ใช่ค่ะที่มาจากเองค่ะ
บวช ลูกชายบวชครบบวชมาบวชลูกชาย3คน
ค่ะมาบวชลูกชายสามคนแล้วก็มาเอาความสวยกลับไปประเทศ Canada ด้วยค่ะ
อ้าว จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
ขออนุญาตติดไมค์นิดนึง
ค่ะ
โอ้เสียงก็เข้าไป
<laughs> ตอนนี้
ปิดไหม
ปิดทีวีก่อนก็ได้พี่ปิดทีวีก่อนได้ตอนนี้เรามาหาลูกค้านะครับ
เออ
ก็ ให้ดูห้องแล้วกันไหนๆก็มาแล้วนะ
ใช่ใช่
พอดีพี่ต้องไปทำแผลด้วยนะพี่ผมมาตาม
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหพี่อยู่ห้องนี้สวยขนาดนี้เลยเนี่ย
ค่ะห้องก็สวยสะอาดสะอ้านดีสะดวกสบายค่ะ
โอ้โห
ค่ะ สวยมากเลยค่ะห้อง
อุ้ยเปิดปิดนี่นะครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือห้องพักหลัง
ค่ะ ห้องพักค่ะ
ห้องพักของพี่จิ๋มนะครับ
ค่ะแล้วก็ห้องน้ำก็สวยค่ะ
หลังคลินิก
ดูห้องน้ำค่ะ
ทีมงาน โอ้ขอแวะไหนๆก็มาแล้วขออนุญาตพารีวิวห้องเลยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ ห้องน้ำสะดวกสบายชอบมากสไตล์
นี่พี่ใช่เหรอใช่เหรอวันนี้ขอดูรูปอีกที
เออ
ผมว่าโอ้โหไกลมากเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เทียบ
ค่ะ เหมือนกันไหมคะ
โอ้โห
โอ้พี่เปลี่ย
เปลี่ยนเยอะมากเลยนะ
นเยอะมากเลยพี่ผม
ผมจำพี่ไม่ได้เลยเนี่ย
พี่ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าคุณพี่ทำอะไรไปบ้างดีกว่าเดี๋ยวขอรีวิวแป๊บหนึ่ง
อ่ะขอดูห้องน้ำขอดูนะ
ค่ะ
โอ้โหนี่คือห้องที่อยู่โอ้ดูดีนะ
ค่ะห้องที่อยู่ค่ะสะดวกสบายพี่ชอบ
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองเปิดม่านหน่อยพี่ผมว่ามันมืดๆไปนิด นี่สำหรับใครที่อยากจะมาดู วิวโอ้ ก็สว่างไสวนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้คือตึกคลินิกใช่ไหม
ใช่ใช่จุดคลินิก
ใช่ป่ะใช่นะ
ค่ะจุด
นี่คือคลินิกนะครับของเรา
ค่ะ
คลินิกอยู่ตรงนี้นะ
เดินมาได้เลยนะครับ
เดิน
อืม
โอ้โห
เนี่ยพี่ก็พักที่นี่ก็เดินที่นั่นทำเสร็จแล้วก็มานอนที่นี่
อ๋อแล้วหลับสบายไหมพี่นอนที่นี่มากี่วันแล้ว
โอ้โหสบายสะดวกสบายเย็นสบายหลับสบายค่ะ
เย็นเจี๊ยบเลยนะพี่ เดี๋ยวไหนๆก็ขออนุญาตรีวิวในห้องนี้ก่อนแป๊บนึงนะ
ค่ะ
ขอพี่ฝากเปิดม่านนิดนึงมันมืดไปนิดนึง เดี๋ยวคนดูเห็นหน้าไม่ชัด โอ้โหตาพี่ตกมากเลยเนี่ยอันเก่าเนี่ยครับผมขออนุญาต
ค่ะ ไม่รู้ว่าเปิดยังไง
คอมเมนต์นิดนึงนะแต่ว่ามันไม่ได้อะไรนะแต่ว่า
ค่ะ
เหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างที่
ใช่พี่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
อย่างที่รับบีฟมาเหมือนกันเขาบอกว่าพี่คนนี้กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ค่ะคุณหมอบอกว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
โอ้โหและนี่คือทำตาไปกี่วันพี่
ทำตาไป5 วัน
โอ้โหเปลี่ยนขนาดนี้เลยเหรอ
คุณพี่ทำอะไรดีกว่าผม
ค่ะ พี่ทำ
ไม่รู้ว่า
face lock บนล่างนี่ยังเห็นแผลอยู่เพิ่งเอาตัดไหม
ไหน อ๋อนี่เพิ่งทำเองใช่ไหมพี่
เมื่อวานนี้ค่ะแล้วก็ ตา ก็เพิ่งตัดไหมวันนี้แล้วก็จมูกยังมีไหมอยู่อาจจะตัดค่ะอาจจะตัดพรุ่งนี้ค่ะเนี่ยตรงเนี้ย
จริงไหมเนี่ย พี่ เฮ้ย
โอ้พี่ทำสามอย่างเลยเหรอ
ค่ะพี่ทำ3 อย่างเลยค่ะมาให้คุ้มเลยค่ะมาให้สวยกลับบ้านเลยค่ะ
พี่มาจากประเทศ Canada ใช่ไหมพี่
ค่ะใช่มาจากประเทศ Canada ค่ะ
โอ้โห
ตั้งใจมาทำค่ะ
แม่
ก็
อือฮึ
แล้วคนเอาจริงคนใกล้ตัวพี่เขาไม่ตกใจว่าพี่หน้าเปลี่ยนขนาดนี้เนี่ย
อุ้ยเขาพอใจมากเลยแบบว่าเขาได้ภรรยาไหม
อ๋อ
แฟนพี่เป็นคน Canada ป่ะ
ค่ะใช่ค่ะแคนาเดียนค่ะ
แคนาเดียนเลย
ค่ะ
แล้วเขาแบบว่าเห็นหน้าพี่ครั้งแรกเขาเป็นไง
โอ้ยเขาบอกว่าคุณหมอเธอเก่งจังเลยคุณหมอประเทศไทยเก่งจังเลยเขาบอกเนี่ย
โอ้โห
ทำให้เธอได้สวยขนาดนี้เขาบอกเงี้ยค่ะ
อื
สวย
ม
ใครเห็นก็ไม่เชื่อนะผมก็ไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อค่ะ
ผมก็ไม่เชื่อ
อ่ะพี่นั่งก่อนเดี๋ยวขออนุญาตนั่งคุยกันแป๊บหนึ่งรีวิวแป๊บเดียวรบกวนไม่นาน
ค่ะ ค่ะ
ถ้า สวัสดีคนดูด้วยครับ
สวัสดีคนดูนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่
อ่า
เราก็ตกใจไปพร้อมกันนะครับนี่ผม
ะ
ใช่ใช่ผมพวกผม
ก็ตกใจจริงๆครับ
ตามพี่ไปทำแผลนะครับ
ผมนึกว่าเขาผิดห้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชื่อปุณดาบุภาสิรินะคะชื่อเล่นชื่อจิ๋มค่ะ
โอ้โห
พี่มาจากประเทศ Canada มาทำ face lock โดยเฉพาะเลยค่ะ
พี่มาทำ Face Lock โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ทำไมถึงเลือก Face Lock ครับพี่
face lock เพราะว่าเรามีปัญหาที่ว่า แก้มหย่อนยานแล้วก็ตามันตกนะคะเห็นไหมคะแล้วก็ คือว่ามันตื่นขึ้นมาเลยไม่มีความสุขอ่ะไม่มีความสุขแต่งหน้าก็ไม่เข้าจะเอาครีมอะไรใส่ก็ไม่เอาไม่อยู่แล้วค่ะ
คือครีมพี่นี่คือมันไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
พี่อายุ55ใช่ไหมปีนี้
ค่ะใช่ค่ะ 55
อ๋อ 55นะครับ
ค่ะ
อืมใคร
<laughs> มีแต่คนตกใจก็บอกคนละคน
ใช่ค่ะพี่ก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมสวยขนาดนี้
พี่พูดจริงหรือหลอกนี่เรามาผิดห้องปะเนี่ย
ไม่ค่ะพูดจากใจจริงเพราะว่าหน้าพี่ยิ้มตลอดหลังจากทำเสร็จนะยิ้มตลอดอะไร
พวกผมก็ตกใจนะ
จริงเหรอครับ
อย่างเงี้ยค่ะจริงตลอด
โอ้โหจากปกติแบบหน้าแบบดู อันนี้คือหน้าพี่ปกติหรือหน้าพึ่งฮะ
หน้าปกติค่ะ
เออนะปกติแป๊บนึงมีเพื่อนมาเชิญได้ครับพอดีผมถ่ายรีวิวกันอยู่ครับ
นั่น พี่
อ่า
ไม่จะไปนู่นค่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปทำแผลต่อครับ
จะไปฉีดไอ้วิตามินซีแล้วก็จะ
ฉีดวิตามิน
เห็นไหม
อ๋อ
ไปพบคุณนง
อันนี้
ฉีดที่คลินิกเนาะ
พี่
จะไปพบคุณนง
คุณโนเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดี๋ยวพากันไปพี่โอ้ตอน
ค่ะนั่นก็พี่หวานนะคะ
นี้คนดูงง พี่นี่เขาคนเดียวกันหรือเปล่าพี่
คนเดียวกัน
คนดูไลฟ์เขาบอกคนละคนกัน
พี่หวานค่ะพี่หวานก็ทำ
เอานี่ใครคะเนี่ย ใครคะ
งงกันทั้งห้อง
ไม่จริงๆนะจริงๆนะไม่ได้
หน้าเปลี่ยนไหม
อันนี้จิ๋มไงเมื่อเช้าที่คุยกันไงพี่
ไม่ใครคะ
พี่จิ๋มไงพี่
เอา เธอเอาไปติดหลังส้วมเหอะภาพนี้
โอ้โห
โอ้โห
เอาภาพนี้มาติด
พี่จิ๋มค่ะ
โอ้หน้าเปลี่ยนเยอะมากเลย
เอาภาพนี้มาติดหน้าห้อง
ค่ะ
อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะตัวเองสวยเนาะ
และใน
เออเขาแต่งหน้าไงเขาทำสวยมา
เห
จะไปคือที่เนี่ยทำเสร็จแล้วคือแต่งหน้าแต่งใช้ชีวิตได้เลย
รอ
ไม่ต้องไปนอนโทรมอะไรใช่ไหมพี่
ค่ะ ไม่ค่ะภูมิใจมากเลยแบบ
มาดาม ไปกันนะ
ยังไงอ่ะมันมีความสุขต่อใจมากเลยอ่ะ
คุยกัน
จริงเหรอพี่
ค่ะใช่
มันเป็น
มันตื่นขึ้นมาแล้วเวลาเราตื่นขึ้นมาแล้วเราก็ยิ้มตลอดเห็นกระจกแล้วก็มีความสุขขนาดยังไม่แต่งหน้ายังไม่อาบน้ำเลยนะ
แป๊บนึงอันนี้ผมเข้าใจอยู่นะแต่ถ้าเกิดพี่จะบินกลับไปประเทศพี่เนี่ยแล้วมันจะผ่านวีซ่าเหรอมันจะผ่านตมเหรอ
เออ ก็นั่นสิปัญหา
เพราะพี่โทษนะพี่ หน้าพี่เปลี่ยนมากเลย
ปัญหาคุณแม่หมออ่ะ คุณแม่อาจารย์หมอน่ะต้อง ทำหนังสือให้พี่นะ
ต้องทำหนังสือเลยนะพี่นะ
ค่ะทำหนังสือค่ะงั้นเขาไม่ให้พี่ขึ้นเครื่องเลยกลับบ้านไม่ได้
กลับบ้านไม่ได้นะพี่ แล้วต้องทำวีซ่าใหม่ปะเนี่ย
พี่คิดว่าก่อนที่จะกลับพี่จะทำวีซ่าใหม่
ทำใหม่ด้วย
แล้วก็แต่ว่าขึ้นเครื่องเนี่ยเพราะว่าพี่
พาสปอร์ตอะไรเงี้ย
พาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทำใหม่ค่ะเพราะว่าพี่หมดอายุพอดีแต่ว่า
ต้องทำใหม่หมดเลย
PR ของพี่น่ะพี่ต้อง มีหนังสือประกอบว่าเนี่ยเรามาทำนี่นะเนี่ยก่อนที่เราทำก็เป็นอย่างนี้เหมือนอยู่ในบัตรประชาชนของเราแต่ว่าตอนนี้มันไม่เหมือนแล้วอ่ะ
อืม โอ้โห
เออ
แป๊บนึง <laughs> ขอดูตำหนิที่นะคือผมพยายามจะจับผิดอยู่นะว่า
<laughs> เออ
คนละคนหรือเปล่า
ใช่สิมันเปลี่ยนไปหมดอ่ะ
ใช่มันเปลี่ยนไปหมดเลยนะเนี่ย
คน คน
อืม
ใคร
เอางี้ผม
ที่ดูอยู่เนี่ย
ดูหูดูหูดูหูพี่
ใครที่ดูอยู่จับ
อ่าดูหูเออหูอาจจะจำได้
หูมัน
ช่วยกันเม้นหน่อยว่าคนเดียวกันหรือเปล่า
เออหูเหมือนหูเหมือนหูเหมือนแต่พี่ผม
เออ หูนี่จำได้
เอาผมทัดหูอีกฝั่งหนึ่งให้ผมหน่อย หูเหมือนอยู่หูเหมือนอยู่อ่ะพี่มองตรงๆหน่อยมองตรงๆหน่อย
อืม
นี่เห็นไหมหูเป็นไงบ้าง
คุณ
มองหน้าตรงมองหน้าตรง เออหู
หูได้ใช่ไหมคะ
ผมว่าหูใช่นะ
หูใช่เออหูใช่นะ
หูใช่หูใช่พี่หูใช่
อืม
โอ้โหจำกันไม่ได้เลย
เออผมก็จำไม่ได้แบบพี่ทำไปกี่ส่วนแล้วดีกว่า
แล้ว
อ่ะ
ผม
พี่ทำ face lock บนล่างแล้วก็ทำตาสองชั้นแล้วก็ทำจมูก
โอ้โห
แค่นั้นเอง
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 แค่นั้นเองสวยขึ้น
สามอย่าง
ค่ะสวยสวย100%เลย
กี่วันนะพี่
6 วันทั้งหมด
อืม โอ้โห
ก็คือทำรวดเดียว6 วันเหรอครับ
ค่ะรวดเดียว6 วัน
ทยอยทำก่อน
ทยอย face lock วันแรก
เพราะว่ามันทำทีเดียวไม่ไหวเนาะอ่าครับ
อ่า เพราะ แล้วก็วันที่สองก็ตาใช่ไหมคะแล้ววันที่สามก็จมูก
อืม อ่า
อืมทำอย่างละวัน
เฮ้ยแต่จมูกพี่ดูแบบธรรมชาติมากเลยนะ
ทำอย่างละวัน ค่ะคุณหมอบอกว่า
ทำไมมันไม่บวมเลยอะ
ก็คุณหมอเก่งค่ะ
โอ้โห ผมนี่เป็นผมเป็นหมอผมดีใจนะ
ก็คุณหมอเก่งคุณหมอหวานเก่งมากเลยค่ะอารมณ์ดีร้องเพลงไปด้วยให้ฟังไปด้วยก็เลยมีความสุขในการฟังเพลงไปด้วย
อื ม ทำจมูก
ตกลงมาทำศัลยกรรมหรือไปทำสปา
อืม
อ่า
แล้วแบบ จมูกนี่จมูกอะไรอะครับ
ซิลิโคนแล้วก็รองเนื้อเยื่อค่ะ
เฮ้ยแต่จมูกพี่
ไม่กันหรอก
เมื่อก่อนคือไม่มีทรงเลยนะครับ
ไม่มีค่ะ
คือเปลี่ยนไปเยอะเลยเพราะจมูกด้วยปะ
ใช่เพราะจมูกค่ะพี่คิดว่าเพราะจมูกด้วย
เพราะจมูกด้วยแล้ว ผมว่าแบบหางตาด้วยแหละพี่ตา
เออหางตา
เออหางตามันตกเห็นไหมตรงตรงหางตาพี่อ่ะพี่
ด้วย
อืม
แต่ก่อนเนาะพี่จะเขียนหางตาใช่ไหมเห็นไหมคุณหมอเอาขึ้นให้หมดเลยค่ะ
ครับ ครับ เอ้ยแต่ตาพี่มันอันนี้มันลอยลอยอะพี่
ค่ะใช่มันเหมือนคน upset ตลอดเวลา
คืออัพแฟคือ
อัพเซตเหมือนคนตาเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตาเศร้า
เหมือนคนไม่มีความสุข อืม
อ๋อ
เหมือนคนไม่มีความสุข
อืม
คล้ายๆเอออย่างเงี้ย
อันนี้คือกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงป่ะพี่
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ด้วย
เฮ้ยทำไมมันโบโบอะตอนแรกพี่
ค่ะใช่ค่ะ มันบอกว่ามันอ่อนแรงคุณหมอต้องตัดออกแล้วก็ไปเย็บอีกนะคุณหมอก็ ทำคุณหมอก็บอกว่าเนี่ยลุกขึ้นลุกลงทำคุณหมอพยายามมากเลย
คุณหมอพยายาม
ค่ะคุณหมอพยายามทำให้เราสวยอ่ะอันไหนไม่เป๊ะคุณหมอจะแก้ให้อะไรทำจนเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โห อ่ะคราวนี้
อืม
มาดูตาดูจมูกอ่ะดูช่วงร่องแก้มร่องอะไรเงี้ย
ค่ะร่องแก้ม
มันเปลี่ยนเลยนะเนี่ย
ค่ะคุณหมอก็บอกว่าเออไหนๆก็มาแล้วเอาเต็มที่เลยเนาะคุณหมอจัดเลยค่ะ
<laughs> คุณหมอพูดกันเลยครับ
ค่ะคุณหมอจัดเลยค่ะไม่ว่างี้แล้วก็มีปัญหาอะไรก็เราก็บอกว่าเนี่ยตรงนี้มันหย่อนนะตรงนี้มันหย่อนมันหย่อนมากเลยแล้วก็ตรงนี้มันห้อยมาแล้วอะตรงคอแล้วเนี่ย
โอ้โห พี่
คุณหมอก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ด้วยคุณหมอก็จัดเลย
พี่พูดใส่ลมผมขนลุกเลยนะ
ก็
มันเหี่ยวขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่นี่ไงดูสิ ดูสิคอเนี่ยจากนี้มาเห็นไหม
ครับ พี่ไม่ต้องเปิดเยอะไม่ต้องเปิดเยอะเดี๋ยวไม่ผ่านเซ็นเซอร์
เห็นไหม
โอ้ยนี่อย่างกับเด็กสาวนี่ผม
วันนี้ทำ Face Lock ใต้คอด้วยเหรอพี่
เฮ้ยแป๊บนึงคอพี่นี่เหมือนสาวแบบอายุประมาณ30ต้นๆนะ
ได้คอด้วยค่ะ ถ้าทำบนล่างอ่ะเราจะได้คอด้วยค่ะ
แถมนิดนึงติดมานิดนึง
อืม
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 โอ้แต่ เขาก็ไม่เชื่อว่าเป็นคนเดียวกัน
อันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับเพราะผมหยุดไป3
ก็นี่สิ
วันผมก็ไม่รู้เรื่องที่ทำงานว่าเป็นยังไงนะผมมา
เออ
ค่ะ
วันแรกก็ตกใจเลยตอนนี้
ผมก็เพิ่งเคยเจอพี่เนี่ยแหละแบบโอ้โ
อืม
โอ้น่าเปลี่ยนมากเลยอ่ะ
ห
แล้วยังไงต่อไป
เรา เราจะไป
ทำแผล
ทำแผล
ค่ะทำแผลค่ะ
เออแล้วการทำพวกศัลยกรรมพวกนี้พี่กินข้าวกินอะไรปกติป่ะ
ก็อดข้าว6 ชั่วโมงค่ะ
6 ชั่วโมงดึงหน้า 6 ชั่วโมง
หก ค่ะ
อดเสร็จปุ๊บดึงหน้าเสร็จพี่กินข้าวต่อเลย
ได้เลยค่ะ
อ๋อกินเลย
อืม
ก็ ทีม พอเราทำเสร็จน้องๆเขาก็เอาโจ๊กมาให้
อ่าคือกินได้ปกติ
อร่อยมากนะคะ
อ๋อมีแต่คนชมว่าโจ๊กที่นี่อร่อยมาก
ค่ะอร่อยมาก
เมื่อวานผมก็ไลฟ์สดก็มีแต่คนชมว่าโจ๊กอร่อยมาก
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
อ่ะ อันนี้พี่ในฐานะพี่เป็นคนไทยในต่างประเทศแล้วกัน
ค่ะ
เพราะว่าผมว่าเชื่อว่าคนไทยในต่างประเทศเนี่ยมีหลายคนที่ดูอยู่นะเพราะเคยถามว่ามาจากประเทศไหนมาจากประเทศไหนบางคนก็มาจากสวิตอะไรนะ
อืม
อ่ะพี่ช่วยแนะนำคนไทยในต่างประเทศนิดนึงว่า ถ้าอยากสวยแบบพี่เนี่ยมันก็มีแนวทางนะก็คือมาทำที่นี่มานอนที่นี่ได้นอนก็เดินไปคลินิกก็อยู่ใกล้ๆครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ให้มา ที่คลินิกนี้เลยค่ะหม
ของหมอชลธิศ
อชลธิศค่ะบริการดีเชี่ยวชาญ
อืม
ทีมแพทย์ดี
อ่า
ค่ะแล้วก็มีที่พักใกล้กับ
ไอคอนสยาม
คลินิกแล้วก็เดินกลับไปกลับมาได้ค่ะนอนสบายค่ะ
โอ้
คือทุกวันอ่ะ
แล้วก็ใกล้สยาม
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามแล้วก็อยากกินอะไรก็ไปทานได้ที่นั่นเลย
แปล
อืม
ค่ะ
ว่าพี่ใช้วิธีการเดินอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เดินอย่างเดียวค่ะ
ก็คือเดินได้ไม่นั่งรถเข็นไหม
ไม่นั่ง
นั่งมีเตียงมีสายออกซิเจนอะไรไหม
ไม่มี
เดิน
เดินอย่างเดียวลุกขึ้นก็เดินได้เลยลุกขึ้นคุณหมอก็บอกว่าเสร็จแล้วนะก็เดินเลย
จริงเหรอ
ค่ะ
โอ้โหมันมหัศจรรย์จริงๆนะเนี่ย
คือพี่ทำ Face Lock พี่ก็เดินได้
เดินได้ลุกขึ้นก็น้องเขาว่าพี่จิมไหวไหมไหวก็อย่างนี้
ก็เดินกลับ
ก็เดินกลับ
ก็ใช้ชีวิตปกติ
น้องเขาแค่ก็แค่พยุงนิดหน่อยน้อง
พยุงนิดหน่อย
น้องนี้ก็ว่าพี่จะหกล้มก็ว่าอย่างเงี้ยน้องเฟิร์นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เขาดูแลดีไหม
ค่ะโอ้สุดยอด เลย
number one ปะ
number one สวยด้วยพูดจาดีด้วยบริการดีด้วยทำให้เราอบอุ่นด้วย
โอ้ อ่า โอ้มีคนเม้นต์มารัวๆผมตอบให้ไม่ทันขออภัยจริงๆนะพอดีคุยกับพี่โอ้โห
ตา ตาพี่ก็ทำอีกวันคือทำ Face Lock ก่อนวันแรก
ค่ะ
อีกวันหนึ่งก็มาทำตา
ตาและอีก
ตาพี่ก็พี่ตาพี่ก็เดินได้กลับได้ปกติใช่ไหมฮะ
ก็ พอทำเสร็จแล้วก็ลืมตาได้บริหารตาได้
อ๋อก็
ค่ะคุณหมอบอกให้บริหารตาขึ้นเหลือกขึ้นเหลือกลงเหลือก อย่างเงี้ย
ก็กลับได้ปกติใช้ชีวิตได้ปกติ
ได้ ค่ะ ใช้ชีวิตได้ปกติ
แล้วพอมาอีกวันหนึงก็ทำจมูกเลย
ทำจมูกเลย
ทำจมูกเลย
ค่ะ
แป๊บหนึ่ง
พอทำจมูกเลยสามารถจับได้ด้วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่อย่าไปเพิ่งจับพี่อย่าเพิ่งทำ ไหนไหนเงยหน้านิดนึงอ๋อ อ๋อนี่จมูก
นี่ไงยังมีแผลอยู่ยังมี
นี่คือยังบวมอยู่นิดนึงนะ
ค่ะยังบวมอยู่ก็แค่6 วันเนาะเอออันนี้แค่4 วันเอง
4 วันเอง
ค่ะจมูก
อ๋อจมูก4 วันตา
ไม่
ค่ะ 5 วัน
5 วันเฟซ
ทำไมมัน
แล้วก็
ล็อก6วัน
วัน
โอ้โห โอ้นี่ผมสุดยอดเลยครับเนี่ยมหัศจรรย์มากเลยเนี่ย
โอ้ยมีคนถามอ่ะคุณหมอท่านไหนบ้างครับ
คุณหมอทำเฟซแล้วคนแก่ๆ
คนแก่มากประสบการณ์
มากประสบการณ์
คุณหมอมากประสบการณ์
เออ
คุณหมออะไรนะ
ชัยยศ
คุณหมอชัยยศ
คุณหมอชัยยศคุณหมอชัยยศดีมากเลยเขาจะถามว่ามีปัญหาอะไรไหมเราบอกว่าเนี่ยตรงนี้มันหย่อนมากเลย
คือมันทางหน้าเลยแล้วกันนะตอนนั้นรู้สึก
เออทั้งหน้าเลยคุณหมอก็เอาขึ้นให้พอทำเสร็จนะ พอทำเสร็จนะอุ๊ยใช่เราเปล่าวะทำไมเปลี่ยนไปอย่างนี้
อืม ตกใจตอนแรกตกใจตอนแรกเลย
ก็มี โอ้ยขึ้นมันขึ้นเลยอ่ะมันสวยเลยอ่ะ
มันขึ้นเลยนะ มันตึงขึ้นมาเลยนะ
มันตึงขึ้นมาเลยอันเนี้ยมันหายไปเลยและตาก็เป็นตาเหี่ยวไปเลย
พี่ชอบนะ
อ๋อ
โอ้ชอบมากพอทำตาเสร็จแล้ว สวยขึ้นอีกพอทำจมูก
โอ้โห
เป๊ะเลยนี้ร้อยเลย
แล้วเอางี้อยากทำอะไรอีกดีกว่า
พี่ว่าคงอยากจะทำใต้ตามาปีหน้านะคะใต้ตา
อีกนิดนึง
อ๋อ
ตรงเนี้ย
ต้องมาทำที่นี่หรือเปล่า
มาทำที่นี่ค่ะไม่ไปที่อื่นอีกแล้วไม่ไปแล้วติดใจที่นี่ค่ะติดใจที่นี่บริการดี
ติดใจติดใจ อืม โอ
อืม
บ
้
แบบ
ริการดีมาก
ผมถามนิดนึงคือคุณหมอตานี่อีกท่านหนึ่งหรือเปล่าฮะ
คุณหมอตาอีกท่านหนึ่งคุณหมอเฟสล็อกอีกท่านหนึ่งแล้วก็จมูกอีกท่านหนึ่งค่ะ
เอาใช้หมอคนละคนหมดเลย
ใช่หมอคนละคนค่ะ 3 คนค่ะ
เฉพาะทาง ใช้หมอสามคนทำหน้าพี่
ค่ะค่ะทำหน้าที่
ทำทีละคนละจุดคนละจุด
คนละจุดคนละจุดค่ะ
โอ้โห
อ๋อเป็นเฉพาะทาง
เป็นเฉพาะทางค่ะ
อ๋อก็ใบหน้าก็เป็นเฉพาะทางก็ใบหน้าเลย
ค่ะใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ตาก็เป็นเฉพาะทางของตาเลย
ทางของตาค่ะ
อ๋อ
ทำเล่นไปนะเนี่ยสวยมากเลยนะเนี่ยโหพี่หน้าเปลี่ยนแบบคือ โหเป็นผม
ก็ทีมงานคุณหมอดีเนาะถึงได้สวยกันนี้
ผมเป็นลูกผมเพิ่งบวชเสร็จที่ผมตกใจเลยเนี่ย
ลูกพี่มาเมื่อวานนี้เขาบอกว่า
ลูก
เขาตกใจเขาบอกว่าแม่
<laughs> จำไม่ได้
แม่น่าจะทำนานแล้วเขาว่า
อ่าโหลูกชมด้วย
ลูกชมด้วยค่ะ
แหมความสุขเล็กๆคือนี่พี่ยิ้ม
ค่ะ ไม่เล็กนะใหญ่มากมี
พี่ยิ้ม
พี่ยิ้มไม่หยุด
ความสุขใหญ่ๆ
ตลอดเลยนะ
พี่ยิ้มไม่หยุดเลยเนี่ย
มา
พี่ยิ้มไม่หยุดเลย
ค่ะใช่พี่มีความสุขไง
เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ให้แล้วพี่จะยิ้มไม่หยุดกว่านี้เลย
เออใช่
อ่ะฝากอ่านคอมเมนต์หน่อยครับทีมงานครับ
ดูดีขึ้นมากเลยสวยสวยโอ้เปลี่ยนไปคนละคนเลยค่ะโอ้แพงหรือเปล่าคะสวยค่ะสวยค่ะสวยค่ะทำตา
ขอบคุณค่ะ
อะไรหาอ้าวหายไปไหนแล้วทำ
คือคอมเมนต์มันเด้งเยอะมากอะตอนนี้
ใช่คอมเมนต์
อ่า
ผมอ่านให้ไม่ทันจริงๆนะขอโทษทุกคนนะครับ เดี๋ยวอาจจะให้แอดมินช่วยไปตอบหลังไมค์
อืม
ค่ะ
หรือ
ใช่ครับ
ช่วยตอบหลังไมค์ค่ะ
โหมีคนชมมาเรื่อยๆเลยสวยค่ะสวยจริงๆสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คน คุณพี่อายุเท่าไหร่นะบอกได้ไหม
อ่าได้ค่ะ55ก็55จะเข้า50 56แล้วประมาณ1 เดือนค่ะ
โอ
โอ้
้
56 1 เดือนค่ะ
คนนี้55ใช่ไหม
คนคนนี้55คนนี้56ค่ะกำลังพูดอยู่เนี่ย
ผมว่าไม่น่า
<laughs> เพราะว่าพี่เกิด31 สิงหาเนาะอืม
ใช่56นะครับพี่แบบคนเนี้ย55ผมเข้าใจอยู่
เออ เออ
แต่คนเนี้ยคนหลังทำเนี่ย
เออ
ไม่น่า55นะครับ
โอ้โหมหัศจรรย์จริงๆนะเอางี้เดี๋ยวให้พี่เขาไปอะไรนะทำแผลต่อ
เออ
ทำแผล
เพราะ
เออ
เนาะ
ว่า
ผมลืมเลยทำแผลไปเดินเดินทำแผล
เออ ไปทำแผลทำแผลแล้วก็ ประคบเย็นแล้วก็ สายแสงให้มันยุบอีก
มีค่าใช้จ่ายไหมพี่
ไม่มีค่ะ include ทุกอย่างค่ะ
จ่าย ทีเดียวจบเลย
ทีเดียวจบค่ะ
ไม่ใช่มีติดติดนิดหน่อยให้พี่ผมขออีก200 500 1,000
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มี
แล้วค่ายามีไหม
ไม่มีค่ะรวม include ทุกอย่างค่ะค่ะ
รับฟรีหมดเลย มันพี่รู้สึกดีไหมแบบเนี้ย
โอ้ดีต่อใจมากเลยค่ะค่ะ
ดีต่อใจมากนะไม่มีการมาเก็บเพิ่มอะไรเพิ่ม
ไม่มีไม่มี
โอ้โห
โอ้โหมีคนชมสวยมากสวยมากสวยมาก
ค่ะ
สวยจริงๆ
โอ้โ
ค่ะ
เลยนะครับ
ห
ขอบคุณค่ะ
พี่เปลี่ยนจากพี่จิ๋มเป็นพี่สวยดีกว่าครับ
ค่ะพี่สวยเนาะเรียกพี่พี่สวยดีกว่าค่ะ
เรียกว่าพี่สวยด้วยครับผม เดี๋ยวพาพี่เข้าไป
อ่า
ไอ้ทีมงานช่วยถือรูปหน่อยพาพี่ไป คลินิกนะครับ
ค่ะ
พี่ได้ไปเดินเดินห้างบ้างยัง
โอ้ยไปแล้วสยามอะไรนะไอคอนสยามดีมากเลยพี่ไปทาน
ไอคอนสยาม
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
พี่หยิบการ์ดออกไปยังพี่
<laughs> ลืมเลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ลืม กลับมานี่ห้องหนาวแล้วพี่ลืมปิดแอร์อ่ะเดี๋ยวพาพี่ไปทำแผล
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับเดินได้ปกตินะครับชิวๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือ Face Lock 6วันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
เป็น106 วัน
ตา5วัน ตา5วันแล้วก็จมูก
4 วันค่ะ
4 วัน
พี่เดินไหวชัวร์ป่ะ
ไหวค่ะไม่เป็นไร
งั้นเดินลงไปกับผมเดินลงไปกับผมเดินลงไปกับผมพี่
เนี่ย เดินโอเค
เดินลงไปกับผมสวยๆนี่ให้ดูว่าคนบอกว่าทำศัลยกรรมไปเดินไม่ไหวนั่งรถเข็น
อ๋อมีเดินลงด้วย
ค่ะ
นี่เดินลงชั้น5
นี่คุณพี่เขาทำ3อย่างที่พี่เขายังเดินไหวเลย
ค่ะ
มีเฉพาะที่ธีรพรคลินิกเท่านั้นนะครับ
พอพี่ผ่าตัดวันแรกนะพี่ก็เดินวิ่ง
วิ่งเลยเหรอ
วิ่งตรงเนี้ยวิ่งจ็อกกิ้งเล่นตรงรอบโรงพยาบาลเนี่ย รอบคลินิกเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้คนไข้นะครับเดินนะครับ โอ้แป๊บนึง
พี่ ต้อง
กล้องหมุน คนไข้นะครับเดิน นี่ผมเดินตามไม่ทันเนี่ยฟิตจริงๆเลย
คุณหมอเขาก็บอกให้เดิน
ค่ะคุณหมอบอกว่าให้เดินพอเดินแล้วมันจะลดบวมค่ะ
อ๋อตามันจะหายบวมใช่ไหมพี่
ค่ะตาจะหายบวมค่ะ
นี่คือคนไข้เดินลงมาเองนะครับ แต่
ห้าชั้นนะครับ
ห้าชั้นนะครับ จะถึงไหมครับนี่ผมหอบแล้วนะเนี่ยคนไข้ไม่รู้สึกอะไรเลย
ห้าชั้นนะครับ คนไข้ทำเพิ่งทำศัลยกรรมมาด้วย3 อย่างนะครับ
เดินได้ปกติพี่
เดินได้ค่ะ
พี่ไม่ต้องรีบเดินนะพี่ช้าช้าช้าๆเดี๋ยวลงหรือล้ม
ค่ะ อ่า
ไม่ใช่ผมเหนื่อย
พอพี่ทำเสร็จวันแรกนะพี่ก็เดินไปสยามไอคอน
พี่ก็ไปไอคอนสยามเลยนะครับ
ไอคอนสยามค่ะ
นี่เราได้ส่วนแบ่งจากไอคอนสยามไปไหนเข้าไปหาจริง
<laughs>
นี่นะครับ
ผมกำลังพาพี่ไปทำแผลนะ
อันนี้คือเดินลงมาถึงชั้นหนึ่งแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ใช่จากโรงแรม
กำลังจะไปคลินิกคลินิกอยู่ไหนพี่
คลินิก ค่ะ คลินิกอยู่ตรงหน้านี่ค่ะ
เดินไปเลยพี่
ค่ะ
ให้พี่เขานำไปนะครับเอ้ยขิงดูพี่หน่อย ประคองประคองหน่อย
เนี่ยพี่ไปได้
นี่นะครับพูดถึงไอคอนก็มาแล้วครับนี่ครับไอคอนนี่ครับอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับ
ไอคอนสยาม
พี่ไอคอนชี้ให้ผมดูหน่อยชี้ผมดูหน่อย
นี่ไงเนี่ยค่ะเนี่ยพี่เดินไปหลัง
พี่เดินไปนู่นเลยเหรอ
ค่ะหลังจากพี่ผ่าตัดวันแรกพี่ก็เดินไปเลยค่ะ
ชิลเลยนะ
ชิลเลยค่ะไม่เป็นไร
โอ้โห นี่นะครับมาเดี๋ยวพาคนไข้เอ้ยไม่ต้องโชว์รูปแล้ว <laughs> เกรงใจพี่
<laughs>
<laughs> นี่นะครับใครที่อยากมานะครับอยากสวยอยากรอครับนี่ครับที่จอดรถนะครับมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะที่จอดรถก็มี
ช่วงนี้ถ้าใครจะมาก็จองคิวกันมาก่อนได้นะครับเพราะตอนนี้ก็จำกัดคนเหมือนกันนะครับ
ค่ะจองมาด้วยค่ะ
ก็จองคิวปรึกษาจองคิวทำ
นี่นะครับก็มีคนปรึกษานี่ครับรถไฟฟ้านะครับห้างไอคอนสยามนะครับจะมีรถไฟฟ้าผ่านหน้าคลินิกเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เดิน
นี่พี่เขาก็ยังเดินอยู่นะครับเนี่ยแข็งแรงจริงๆจริงๆแล้ว
ถึงคลินิกแล้ว ถึงคลินิกแล้ว
เนี่ยถึงแล้วค่ะ
อ้าวทีมงานดูคนไข้หน่อยแม่ พี่ใส่แมสด้วยพี่ใส่แมสด้วยใส่แมสด้วยเราต้องใส่แมสนิดนึงนะครับเพื่อ
เอาแมสให้พี่หน่อยพี่ลืมเอามาเนี่ยนะ
ความปลอดภัย
โอ้นี่ไงพี่มีอยู่พี่มีอยู่
อ๋อมีแมส พี่ใส่แมสก่อนนะนะครับ ใครที่อยากจะเข้ามานะครับก็แนะนำนะครับ ธีรพรคลินิกนะครับใส่แมสนะครับล้างมือนะครับตรงนี้
อ้าวมีแล้ว
พี่มีแล้วค่ะ
โอเคพี่เขาได้แมสแล้วเดี๋ยวพาพี่เขาไปทำแผลหน่อย
เข้ามาแล้วก็ วัดอุณหภูมินิดนึง
นี่ครับ
มาตรการนะครับ
นี่ก็คือเดินมาได้ปกตินะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้เหมือนพี่เขามาทำแผลครับผม
สวัสดีค่ะ
โอเค
ค่ะ ค่ะพี่ปุณดานะคะ
นี่นะครับก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ธีรพรคลินิกนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
พี่เดี๋ยวนั่งนั่งนั่งด้านนู้นกันนั่งรอด้านนู้นเลยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็มาคุยกับเขาต่อนะครับระหว่างรอนะ ก็มีน้ำดื่มให้นะครับกาแฟนะครับใครอยากทานทานได้เลยนะครับนะ ฉ่ำๆนะครับ โอ้ เป็นไงพี่ผมเหนื่อยเลยเนี่ยพี่ไม่เหนื่อยเลยเหรอ
อุ้ยสบายค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะเพราะว่าพี่มีความสุข
อ่ะใครที่อยากจะถามอะไรพี่เขาถามได้เลยนะครับ
อื
เพราะว่าวันนี้
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับ
สวัสดีคนดูจริงๆนะครับวันนี้
อันนี้คือก่อนทำพี่เขานะครับ
ครับ
แล้วก็นี่คือหลังทำพี่เขานะครับ
หลังทำนะครับผม
หลังทำ
ตอนนี้ก็มาคลินิกก็ใส่แมสกันนะเพื่อความปลอดภัยนะโอเคนะครับขออนุญาตจบไลฟ์เลยนะครับวันนี้รู้สึกเหนื่อยมากเลย
ค่ะ
<laughs> เดินตามพี่เขาเนี่ยอ่ะพี่ฝากถึงคนไทยที่อยู่ต่างประเทศทีนึง
ก็ถ้าอยากทำก็ให้มาที่ธีรพรคลินิกนะคะทีมแพทย์ดีมากเลยค่ะที่เอาใจใส่ ทำให้เราสวยไม่ผิดหวังค่ะมาที่นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอดูหน้าอีก
ค่ะ
อ่ะขอ
นิดนึงได้ไหมครับ
มีคนบอกว่าขอดูหน้านิดนึงโอ้โหนี่ครับสวยจริงเลยนะฮะ
ค่ะ
เทียบหน้า
เทียบ
อ่า
โอ้โห
ค่
โอ
ยั
ะ
เค
งเปลี่ยน
ครับ
ตกลงพี่ชื่อจิ๋มชัวร์ๆนะพี่จิ๋มนะ
ค่ะพี่ชื่อจิ๋มค่ะ
<laughs> ไม่ผิดคน
ไม่ผิดคนนะ
ไม่ผิดคนค่ะ
ไม่ใช่พาไปผิดคนนะ โอเคครับผม
ค่ะไม่ผิดคนค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ